ครูหยังอ่ะครูหยังอ่ะ ครูหยัง เฮ้อ อยู่หลังรถพุ่นเอาอันใดก็ได้เอาลงมาก็ได้อันนั้น เอาอันนั้นขึ้นให้แน่อันเก่านะ จะไว้ต้มข้าวหมาอันหนึงเอาขึ้นรถให้แน่อันหนึง เดี๋ยวน้ำมาให้กิน ลุกขึ้นในบ่ข้าวก็นอนลงคือเก่า ขี้ข้านนะกลายเป็นช้างขี้ข้านนะตัวนี้นะ เอาแต่ใจพร้อมนะ เมื่อวานหัวเด้อคุณหมอบอกเมื่อวาน ฝงดงเลยเว้ยพี่น้องเมื่อวาน คุณหมอยืนอยู่ข้างหลังเอาหัวสุก คุณหมอ กระเด็นเกือบต่ำกุกปั๊มเมื่อวาน
ครับ ครับ คิดถึงไง โอ้ย
ลุกข้าวเดียวก็นอน ลุกข้าวเดียวก็นอน <laughs> เขาใส่รองเท้าให้ไหมครับเมื่อวาน <laughs> คุณหมอใส่เกลือให้
เมาไหนเช้าอยู่กับช้างเนี่ย
<laughs> บ่สกปรกแล้วบัดทีนี้
อยู่กับช้างไง
เออมื้อนี้บ่สกปรกแม่นมื้อนี้ บ่เปื้อนขี้ตม
จะดูมันปะล่ะ จะดูมันไหมล่ะ
เปิดกล้องให้เขาเบิ่งดิ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมเห็นช้างไหม